แต่สีมันนิดนึง นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูนะครับ บางเลยครับหนาที่สุดไปบางที่สุดเพราะว่าถ้าตัด ตอนแรกบางเลยมันเรียกผิวมันไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเอาหนาที่หนึ่งเอาออกนิดนึง
ช่วยอะไรอ่ะคุณหมอ
อันนี้ก็จะให้แบบ
กันเลือด
กันเลือดหนึ่งกับสองทำให้ปากมันเปิดนิดๆกัดกัด
กันเลือดไหลลงคอ
โอเค
เราต้องตัดให้เสมอทั้งสองข้างใช่ไหมครับ
ไปทาง ให้ เท่ากันทั้งสองข้างหรือใกล้เคียง
หมอวาดรูปไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ตอนวาดรูปสำคัญกว่าตอนลงมีด ถ้าวาดสวยก็ผลลัพธ์ก็จะออกมาสวย
ไม่เจ็บเลย หมอมือเบามาก
หรอ พยาบาล
อืมการดูแลรักษานะครับ3 วันแรกนะครับผมให้ประคบเย็นนะประคบ รอบๆปากนะครับผมแล้วก็การทานอาหารนะครับผมงดทานอาหารของแสลงนะครับผมไก่ไข่วิตามินนะครับผมงดทานก่อนนะอาหารทะเล อาหารสุกๆดิบๆแล้วก็พวก อาหารหมักดองของหมักดองพวกนี้นะครับผมเหล้าแอลกอฮอล์พวกนี้บุหรี่งดนะครับ อิฟ นะครับ แล้วก็พวก ยาบ้วนปากน้ำยาบ้วนปากพวกนี้งดเลยงดไปก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้แผลตรงตัวแผลนะครับผมอักเสบและบวมขึ้นมาได้
ชอบมากเลยอ่ะ
หมอเก่งไหมที่นี่
หมอเก่งมากเลยอ่ะ
แล้วหมอหล่อปะ
หมอหล่อน่ารักใจดีมือหมอมือเบามาก